ก็ขออำนวยพรคณะครูบาอาจารย์ <coughs> และนักศึกษาทุกคน เรามาอยู่ที่วัด2 คืน 3 วัน ถ้าถามกันว่ามาทำไม คำตอบอาจจะมีหลายประเด็น แต่สิ่งที่เราควรจะจำไป เพื่อตอบกับตัวเองว่า มาวัด เพื่อศึกษาวัดปฏิบัติที่ดีของพระพุทธเจ้า แล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เราได้แบบ ในการพัฒนาชีวิตเนี่ยมาเยอะ เสื้อผ้าอาภรณ์ทรงผมรองเท้าเราลอกแบบคนอื่นทั้งสิ้น แต่แบบที่เราลอกมาแล้ว เราก็พบว่า มันยังไม่ใช่แบบสากลหรอก วัยเด็กมันก็ให้แบบหนึ่งวัยหนุ่มสาวก็ให้แบบหนึ่งวัยแก่เฒ่าชราก็ไปอีกแบบหนึ่ง จนกลายเป็นว่าเราเนี่ยเป็นนางแบบของเขา แล้วแต่เขาจะเชิดเราอย่างไร แต่ถ้าเราค้นไปค้นไปเนี่ยจะพบแบบของพระพุทธเจ้า แบบพระพุทธเจ้า สากล สากลตรงที่ ให้เรารู้จัก ดำเนินชีวิตอยู่ในกรอบ4ประการ ประการที่หนึ่ง ให้เราดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย ถ้าเธอทั้งหลายฝึกค้นพบเรื่องความเรียบง่าย ชีวิตของเธอจะไม่ถูก รีดถูกไถ ถูกปล้น ถูกมอมเมาเป็นอันขาด แต่ถ้าเธอยังไม่มีคำคำนี้ไว้เตือนใจ เธอนั่นแหละเป็นผู้ที่ถูกรีดถูกไถถูกปล้น ถูกมอมเมา จนที่สุด พลิกผันตัวเองไปอยู่ใน ความเป็นมหาโจรเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ มหาโจร ที่ไม่ปล้นคนอื่นด้วยนะ กลับปล้นพ่อ กลับปล้นแม่ ที่สุดปล้นตัวเองจนหาสิ่งที่ปลื้มใจให้กับตัวเองไม่เจอ ฉะนั้นเราต้องคิดตลอดเวลาว่าแบบที่จะ เป็นหลักให้กับเรา มาถึงวันนี้เราได้แบบแล้วยัง ทรงผมเราก็พบว่า เดือนหนึ่งออกมาไม่รู้กี่แบบ กางเกงเสื้อรองเท้า โทรศัพท์แหวนนาฬิกาไม่รู้กี่สิบแบบ ถ้าเราไม่มีพระพุทธเจ้ามาคุ้มครอง คำว่าเป็นมหาโจรไม่ใช่เหลือวิสัย คำนี้ฉันชอบมากจากคำพูดของมหาตมะคานธี ท่านก็พูดแบบเหมือนเราง่ายๆนี่แหละ แต่ท่านบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามเราฝึกตัวเองให้ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย นั่นแหละคือการฝึกเป็นมหาโจรปล้นตัวเอง ลองคิดลองนึก ว่าถึงวันนี้เรามาเรียนอยู่ในระดับวิทยาลัยละ เราคุ้มครองสิทธิประโยชน์ของเราได้มากน้อยแค่ไหน อย่าคิดไปหาเงินจากกระเป๋าคนอื่นเลย เรามีเงินในกระเป๋ายังคุ้มครองเงินตัวเองไม่ได้ แล้วการศึกษาเราจะพาเราไปไหน ดังนั้นเรามาหาวัดปฏิบัติที่ดีของพระพุทธเจ้าเพื่อให้เราเนี่ยไปฝึก เรียนรู้ความเป็นคนเรียบง่ายให้ได้ ประการที่สอง เราต้องฝึกตัวเองให้พบกับความหมายที่เรียกว่า ประหยัด ความประหยัด เป็นคุณสมบัติ ที่คนที่มีคุณภาพนี่เขาทำได้ แต่ถ้าคนไม่มีคุณภาพ เขาไม่สามารถจะเป็นผู้คุ้มครองและประหยัดในสิ่งที่ควรประหยัด คำโบราณเขาใช้คำว่ารักนวลสงวนตัวอย่านึกว่าเป็นเรื่องผู้หญิง แต่มันทุกชีวิตนะต้องรักนวลสงวนตัวไว้ เผลอเมื่อไร รถมอเตอร์ไซค์อาจจะฝาก สิ่งที่ควรระลึกถึงตลอดชีวิตก็คือแขนขาดบ้างขาขาดบ้าง อาจจะเผลอเมื่อไรเข้าไปอยู่ใน ที่มืดมืด มิดมิดตามที่เขายั่วเพื่อให้คนปัญญาอ่อนเข้าไป ไปแย่งกันตายหรือสามัคคีกันตายทั้ง60กว่าศพ ดีนะที่ไม่เจอกับพวกเรา หรือว่าพวกเรามีคุณภาพพอที่จะคุ้มครองตัวเองไม่ให้ตกอยู่ในเงื่อนไขนั้น เราจะพบความจริงในส่วนเหล่านี้อุตส่าห์มาจากบ้านนอกบ้านนา แต่มาถูกฉุดกระชากเสียผู้เสียคนกับภาพของเมือง เรานึกว่าการที่ปล่อยตัวไปตาม ค่านิยมทางสังคมนั่นแหละคือความโก้เก๋ ไหนลองดูที่ใครเกิดในกรุงเทพบ้างยกมือสิ มีอยู่3 6 7 8 9 10 11 คน นอกจากนั้น เธอน่าจะบอกตัวเองว่าฉันเข้ากรุงเทพทำไม เข้ามาเพื่อเปลืองตัวหรือเสียตัวหรือเสียคน พ่อกับแม่หาเงินทองกว่าจะได้สักบาทหนึ่ง หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ทำกว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละร้อย แต่เราเองพอมาถึงอยู่เมืองปั๊บ ขาดคนที่มีคุณภาพคอยดูแล เราก็เลยกลายเป็นบุคคลที่ ไม่ได้สร้างตัวเองให้มี คุณภาพพอ นั้นคำว่ารักนวลสงวนตัว ต้องดูแลตัวให้ดี อย่าเอาคำว่าบ้านนอกมาเห่อให้คนอื่นเขามองว่าเราคือคนเมืองปรับตัวเก่ง อย่าปรับตัวเก่ง เราไม่ใช่เอาชีวิตมาผลาญเล่น คนอย่างเรา ต้องกล้าแกร่งว่า เมืองไม่สามารถจะลดคุณภาพคนชนบทอย่างเรา ให้ตกอยู่ในอารมณ์เขาได้ เรามาเพื่อหาการเรียนรู้ ไม่ใช่มาเพื่อต้องการเปลืองตัวให้คนอื่นเขาย่ำยี นักศึกษาต้องมีคุณภาพถึงส่วนนี้ ส่วนที่สาม ชีวิตใครก็ตามที่รู้จักวัดปฏิบัติของพระเจ้ามุ่งหาประโยชน์ ไม่ยอมปล่อยตัวเองให้ตกต่ำเด็ดขาด พระพุทธเจ้าตั้งแต่ประสูติจนกระทั่งไปถึงนิพพานเนี่ย เธอสังเกตดูว่าไม่มีช่วงใดเลยที่พระองค์ไปตกต่ำไปอยู่คุกบางขวางลาดยาวแล้วจึงมาปรับตัวใหม่ไม่มี ไม่เคยเอาชีวิตไปตกอยู่กับเรื่องบุหรี่ไม่เคยชีวิตไปอยู่กับเรื่องกัญชาไม่เคยเอาชีวิตไปมั่วสุมอยู่ตามผับตามบาร์ตามไนท์คลับ เขาประคองตัวเองของเขาไว้เพื่อเป็นคนมีคุณภาพ เวลาไปทำงานที่ไหนไม่ต้องมาตรวจสอบประวัติว่า ตกต่ำมาก ไม่ต้องปิดบังใคร ไม่ต้องกลัวว่าใครเขาจะบันทึกข้อมูลไว้ในส่วนใดแล้วตัวเองสกปรกไม่มี นั้นถ้าชีวิตของเราคิดหาประโยชน์ก็ต้องคุ้มครองตัวเองตั้งแต่วันนี้ เราจะไม่ปล่อยเราให้กลายเป็นคนที่ หมดสภาพของคำว่า ไม่รู้จักประโยชน์แท้จริงของชีวิต ประการสุดท้าย ถ้าเราใช้ชีวิตของเราอย่างถูกต้องถูกทาง เรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งมีหลักแล้ว เราไม่ทำชีวิตของเราให้ตกอยู่ในฐานะคนร้ายกรอบร้ายระเบียบ อยู่ที่ไหน แม่คนเขามองว่าคน ขาดการพัฒนา เอาอะไรมาตั้งไว้เป็นการพัฒนาชีวิตก็คือความมีระเบียบ รวมความแล้วชีวิตของพระเจ้าก็คือเรียบง่าย ประหยัดประโยชน์และถูกต้องตามธรรมวินัย เรียบง่ายประหยัดประโยชน์ถูกต้องตามธรรมวินัยนี่แหละคือ คุณสมบัติของชีวิตที่เราควรจะมีได้ นั้นขอให้นักศึกษาทั้งหลายจงตั้งจิตตั้งใจดีว่าเรามาวัด3 วันเนี่ยมาเพื่อศึกษาวัดปฏิบัติที่ดีของพระพุทธเจ้า แล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เพื่อเป็นคำตอบว่าเธอเนี่ยมาวัด2 คืน 3 วันแล้ว เธอได้อะไร อาจจะเป็นคำถามเป็นความแคลงใจของผู้ที่เกี่ยวข้องก็ได้ สำหรับครูที่นั่งอยู่ตรงนี้คงไม่มีปัญหาอะไร แต่หลายคนที่เขายังไม่มีส่วนในการมาที่วัด เขาอาจจะคิดว่าไอ้3 วันนี่ไปทำไม เวลาของชีวิตที่ใช้อย่างร้ายกรอบเนี่ยกลับไม่มีใครรู้สึกว่าเสียดายและสงสัย แต่มาถึงชีวิตที่มันเกิดเป็นสภาพอย่างนี้ขึ้นมา มองเหมือนว่าเอ๊ะมาทำไมอ่ะ ได้อะไร คำตอบที่เธอเขียนกันในหนังสือใน กระดาษแผ่นเหล่านี้ น่าจะเอามาอ่านกันทุกคนด้วยซ้ำไป เขียนได้ดีแล้วก็ไม่เขียนในเชิงว่าต้องมาเอาใจวัดหรือเอาใจครูก็ไม่ใช่ แต่เขียนจากคนที่มีความ สำนึกและรู้สึกเรื่องชีวิตของตนเองอย่างมีระบบ นั้นชีวิตของตัวเองอย่างมีระบบเนี่ยทำอย่างไร เพื่อนของเรา ที่ได้เปรียบการเข้าหาธรรมะ ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของตะวัน ถ้าเราฟังให้ดีก็จะพบว่า ชีวิตที่มันเปลี่ยนไป บางคราวก็เปลี่ยนไปสู่ ภาวะชีวิตที่ไม่อยากจะเป็นไม่น่าจะเป็น ดวงอาทิตย์ ยามเย็น มันจะลับขอบฟ้า จิตก็เริ่มคิดไปถึงคนที่ควรคิดถึง ในขณะที่เราทำชีวิตเราไม่ ได้สิ่งที่ควรได้มันจะกลับไปคิดถึง ลองเราสอบตกลองดู เราจะกลับไปคิดถึงว่าไม่น่า ถ้าวันก่อนเรียนไม่บกพร่องอย่างนี้ วันนี้จะไม่เป็นอย่างนี้ นั้นยังแก้ได้นะ แต่ถ้าเธอลองทำชีวิตเธอให้ถลำไปสู่ความบกพร่องที่แก้ไม่ได้เลย ลองไปทำดู ติดเอดขึ้นมาอย่างเนี้ย ลองไปทำดู เกิดต้องดรอปกลาง ปีในขณะเรียนลองทำดู วันนี้ยังไม่รู้สึกหรอก เหมือนเพื่อนเราเนี่ยตะวันใกล้ลับขอบฟ้า มันดูสดใสแต่ขณะเดียวกันหัวใจมันคิดไปถึงอะไร แล้วอย่าคิดว่าเวรกรรมมันมีอยู่ชาติหน้า ดวงอาทิตย์ที่ลับขอบฟ้าแล้วมันก็ขึ้นมาใหม่ มันก็ไม่ใช่พรุ่งนี้มะรืนนี้ที่ไหนหรอก ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว พระอาจารย์เชื่อว่า ความตั้งใจของคนเนี่ย มันมีพลังที่จะทำให้ความสำเร็จที่ต้องการนั้นประจักษ์ ดังนั้นอุดมการณ์และความหมายของคำว่า เรา เกิดมาชาตินี้ทำอะไร นี่เพื่อนของเราได้ตั้งใจว่า จะขอเป็นนกขมิ้นที่จะโบยบินไป เพื่อนำแสงแห่งพระธรรมนี้ ให้แจ่มจรัสแก่สถานที่ต่างๆ ไม่ได้เป็นของเล่น แต่ก็ไม่ได้ของที่เกินวิสัย คนที่เขาคิดทำชั่วเขายังไม่เคยเหนื่อยหน่ายเลย แม้กระทั่งความชั่วนั้นมันทำลายทั้งชีวิต และอนาคต เราคนหนึ่งที่น่ามีอุดมการณ์ เพื่อเอาชีวิตนี้รับใช้สิ่งที่มีค่ามีประโยชน์ เกิดมาไม่มีใครไม่ตาย แต่ความตายที่เข้ามาถึงตัวของคนนั้น มันได้ให้อะไรไว้เป็นอนุสรณ์ ฉันเชื่อว่าพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คงมีวิธีคิดอะไรมากมาย ที่จะสรรสร้างตัวเองให้มีคุณมีค่า เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากก็คือ ถ้าเราทำอะไรตามอารมณ์หรือตามใจ เราจะไม่ได้อะไรหรอกชีวิตเนี่ยอย่าคิดว่า สิ่งที่มันปลุกมันร้าว ว่าอย่างนั้นควรทำอย่างนี้ไม่ควรทำ อย่าเผลอไป เพราะในตัวพวกเราเนี่ยมันจะมีอยู่สองเรื่อง เรื่องหนึ่งเขาเรียกว่าเรื่องอารมณ์ สองเรื่องเหตุผล ถ้าใครก็ตามทำตัวเองไปตามอารมณ์ ก็จะล่มจมหมดสภาพ ไม่สามารถที่จะเอาตัวรอดปลอดภัยได้ แต่ใครก็ตามที่ทำตัวอยู่ เหนืออารมณ์ มีเหตุมีผล เพราะชีวิตถ้าไม่มีการเรียนรู้หาประสบการณ์แล้วชีวิตจะได้อะไร เราต้องค้นหาแสวงหา เก็บเกี่ยวเอาสิ่งที่ดีมีค่ามีประโยชน์ เห็นไหมจากอารมณ์มาพบเหตุผลและตอนนี้เขาก็คิดว่า น่าจะเป็นคนหนึ่ง ที่บอกคำที่ไพเราะกับแม่ กับพ่อกับเพื่อนและญาติญาติ น่าจะมีโอกาสที่จะใช้ชีวิต ให้เป็นตัวแทนของความดีความงาม นี่คือสิ่งที่เราได้พบจากเพื่อนสามคน ถ้าเอาทั้งหมดก็ไม่มีเวลาพอหรอก แต่ว่าเรา เอาเวลาที่เหลือเนี้ยมาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นสาระ